สวัสดีครับผมต่อ Kon Khon Pla นะครับ วันนี้จะมา DIY ที่วางถังน้ำแข็งนะฮะเวลาเราออกทริปเนี่ยอยากจะได้ถังน้ำแข็งใหญ่ๆ เพื่อที่จะใส่น้ำแข็งได้เยอะๆนะครับ เวลาวางเนี่ยมันก็จะวางเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เพราะว่าถ้าวางพลาดมันจะวางไม่ได้ ต้องวางเป็นแบบนี้ แต่มันลำบากตอนที่เวลาล้วงครับ เวลาเราล้วงเราต้องอยู่ข้างหน้าเรือก็ต้องล้วงไปข้างๆอย่างนี้ นะบางทีใส่ปลาด้วยก็ลำบากนะครับ ปลาหลุดปลาร่วงอะไรมั่ง นะครับ ผมก็เลยคิด นะฮะแผ่นตัวนี้ขึ้นมานะครับ ใช้แผ่นไม้สองแผ่น นะฮะ เดี๋ยวลองมาดู นะครับ เป็นแผ่นไม้สองแผ่นนะครับ เอามาเจาะรู เสร็จแล้วก็จะใช้น็อต นะครับใช้น็อต อันนี้คือไม่ต้องเจาะเรือนะครับก็ใช้น็อตให้มันขึ้นมา อ่าแล้วก็บิดบิดบิดติดเลยนะครับตัวนี้ แผ่นไม้ก็ไม้พาเลทหาได้ทั่วไปเนาะตามร้าน ขายไม้มือสองนะครับถูกๆครับผมซื้อมาแผ่นละ สามสิบบาทสามสิบห้าบาท นะฮะ เอามาปัดปัดปัดแล้วก็เจาะรูนะครับใช้น็อตน็อตตัวนี้ก็ไม่ได้แพงอะไรเลย นะฮะสิบหกตัวเนี่ยหนึ่งเออแปดตัวเนี่ยผมซื้ออยู่ยี่สิบบาท นะฮะตามร้านวัสดุก่อสร้างเขาก็มีขายอยู่นะครับ วิธีการใช้งานนะครับผมก็ต้องเจาะอันนี้ก่อนมีตัวนี้นะครับ ห่วงนะฮะเกี่ยวเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ อันนี้ก็จะเป็นไอ้โซ่ นะฮะที่เขาใช้ จูงหมาเนาะจูงสุนัขนะครับก็มาตัดเอา ส่วนตัวนี้ตัวละยี่สิบบาทเนาะ นะฮะตัวยี่สิบบาท นะครับเอามารั้งไว้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูวิธีการนะครับ ถังน้ำแข็งนะครับยกพอดีเลยเห็นไหมครับ ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไรแล้วนะครับตอนนี้ อ่าใส่วางเสร็จแล้วปุ๊บ ใช้ตัวนี้นะครับเกี่ยว เนาะ ใช้ตัวนี้เกี่ยว เสร็จแล้วก็ทำให้มันตึงๆนะ ตรงนี้ก็ เกี่ยว นี่ก็เกี่ยวนะครับสี่ด้านนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำให้มันหยุดนิ่งนะฮะหยุดนิ่งๆเลย โอ้โหแค่นี้ก็ไม่ไปไหนแล้วครับ อ่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือด้านหน้านะครับมาดูด้านหน้ากัน ด้านหน้านะครับผมไปเจาะ แล้วก็ใส่ห่วงเล็กๆนะติดไว้ตรงนี้ นะครับเอาไว้ทำไม ใส่ร่มครับ นี่เราอยากจะกางร่มนะครับเสียบเข้าไป นี่จะเป็นขาร่มเนาะนี่ นะครับด้านหน้าเห็นไหมฮะเปิดได้สบาย นะครับอ่าไม่ต้องเอื้อมแล้วนะครับอยู่หน้าเรือก็สามารถได้จะ เปิดถังน้ำแข็งแบบสบายๆแบบนี้ได้นะครับ อ่าร่มอ่ะเอามากางดูสิ นี่ร่มของผม ฮะอันนี้ก็ ร้อยห้าสิบบาทร้านของถูกนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะเออ ถังน้ำแข็งหนึ่งถังไปได้หมดเลยนะครับใส่น้ำแข็งได้เยอะๆเปิดได้ข้างหน้าได้นะครับ อ่า ก็เอามาฝากเพื่อนๆนักตกปลา feelfree Fishing นะครับอ่าไปลองดูนะครับ โอเคมีสมาชิกนะครับมาถามว่าผมใช้ผมใส่น็อต ด้านล่างแผ่นไม้ยังไงนะครับผมจะใช้น็อตแบบนี้นะฮะ อ่ามีแหวนสองตัวนะครับ ตัวน็อตเนี่ยใช้เบอร์เป็นน็อตเบอร์สิบ นะตัวแหวนมันครับเป็นเบอร์สิบแต่ว่าตัวของมันเนี่ยจะเป็นเบอร์สิบสอง นะครับ ความยาวก็ประมาณเอา ประมาณเนี้ย อ่าวิธีการใส่ครับผมผมก็ เอาลอดตรงร่องนะครับเข้าไป นะ แหวนต้องไม่หลุดออกจากร่องนะครับอ่าแหวนต้องไม่หลุดนะครับ ใส่เข้าไปสองอันเลยเพราะว่าเรามีสองรูเนาะ อ่า อ่ะใส่เข้าไปสองอันเลย อันแรกมา โอเคอันที่สองมา ก็จับจับอ่ะ ใส่ตรงตรงรูครับ นะฮะแค่นี้ครับ โผล่ขึ้นมาละ เสร็จแล้วก็เอา แหวนรองหนึ่งตัวแหวนรองหนึ่งตัว นะครับ จับนิดนึงปึ๊บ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  จับนิดนึงตึ๊ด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  อ่าอันนี้เหมือนกันจับนิดนึง นิ่งๆอ่าพอโผล่แล้วจับนิดนึงลงไป อ่าพอมันติด พอมันลงไปติดแหวนข้างล่างแล้ว มันก็จะแน่นของมันเองครับผม นี่ครับ อ่ะเสร็จแล้วก็เบอร์สิบนะครับ กดนิดนึง ครับ แน่นแล้วครับ ไม่ไปไหนแล้วแค่นี้ แน่นปึ๊กครับผม โอเคนะครับ